สบายดีสบายดีท่านผู้ชมทุกๆท่านภายในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพบพอกับซองสะนีป่าเนาะยามบรรยากาศยามเช้าๆพี่น้อง เมื่อนี้กะ เป็นวันวันยังเฮ้ยเมื่อนี้ วันคาน วันที่สิบแปดแล้วพี่น้องเอ้ย เดือนธันวาคมใกล้จะสิ้นเดือนแล้ว ป้าอันนี้เบาไต่อามาเด้อพี่น้องปลาแห้งบ้านเพิ่น
แม่นปลาบ่ตายเฮา
แม่น
สิสิปิ้งปลา
อันนี้ปลายังคะ
ปลาบ่แห้งอันนี้ปลาแม่น้องเอาเนยใส่ตู้ไว้
อืมน้องอันเนยเพิ่นกำลังปิ้งปลาพี่น้องทอดปลาสม
อยู่ก็กินยามมื้อเช้าบ่ลูกเอ้ย
แมน เห็ดอยู่ครัวกินพี่น้องเอ๋ยบรรยากาศยามเช้า
สวัสดีพี่น้องปลาลุงทุกท่านเนาะ
ๆแม่น เฮาสิพาท่านผู้ชมเอาเมื่อหน้าเด้อบัดนี้เด้อ เอาเมื่อเบิ่งพ่อน้องอันเนยเพิ่นกำลัง
เมื่อวานนี่ลงเตาไปตัว
ฮะเป็นอะไร
เมื่อวานลงเตานั่น ย่างตีนโหลดอ่ะสองตีนเนาะ ตีนใส่ตีนโหลดนั่นเด้ตีนโหลดเก่าพญายจอยนะ
อืมอืม อืม
แล้วก็ใส่โหลดอีกอันหนึ่งจะเอาลงเอาใส่ทั้งในเตาในพื้นเริ่มจะติดไว้ว่าซั่น เฮ็ดสูตรใหม่ก็ต้องไว้เป็นยัง แต่ว่าติดแล้วเพิ่นว่า
อืมคือบ่หยิบออกเอา
เย็นๆเลย
บักพริกมันสิลงนะฮะพริก
น้ำมันห่อนหรือบ่
เพิ่นแถมบักพริกโอ้ยฮ้อนแล้ว ฮ้อนแล้วซั่นน่ะ เพิ่นทอนเพิ่นเอาบักพริกให้นำ อืม ลองทอดเบิ่งสักสองตอนลองเบิ่งเฮ้ย เป็นอะไร
ยังผสมผักเนาะ
จักเละจักสมค่ะบ่ค่ะ แต่สิสมแล้วเนาะ เฮาสิพาพี่น้องรีวิว เอาเมื่อหน้าพี่น้องเอ้ยว่าแต่ละมื้อพ่อใหญ่จ้อยแล้วออกเมื่อยังอยู่เมื่อหน้าทุกมื้อทุกมื้อพระเอกซ่องของแม่ใหญ่จื้นพี่น้อง
จ้า <laughs>
<laughs> ไปเบิ่งไปโซนนำกันพี่น้องเอ้ย พี่น้อง หมากท่านหล่นบักละลายนี่เอิ้นบ่าวตายมาเก็บเอาเพราะว่าเอาเมื่อบรรดงคำหมื่นพี่น้อง เอาเมื่อต้อนพอน้องบิวนี่ไว้ เอากระตานะมา เอาเมื่อตอนพอน้องบิวอะสิพี่น้องเอ้ย เมื่อตอนน้องบิวแหล้วน้องบิวน้องสันติ เพิ่นมักกินสมได้พี่น้องเอ้ยกินสมกินแซว สมมักท่านอยู่ได้ยายนะ แห่งบอกสนี่ว่าโอ้ยบ่าวตายเพิ่นสิเมื่อมื้อนี้พี่น้อง
ไปดีพอพี่น้อง
เพิ่นสิเมื่อมื้อนี้เฮาก็เลยให้เพิ่นมาเก็บปักกะทัน เก็บมากินสมกินแซวเนาะพี่น้องเนาะเมื่อกะกินสม เพราะว่ายายเรามักกินสมได้เนาะบ่าวตายเนาะ สมนี่เรามักคือหยังไงพี่น้อง น้องบิวน้องสันติ
อยู่ผม
กินอยู่คู่มื้อว่าซั่น เอามือเอามือ เก็บมือ เพราะว่ามันมันเริ่มสิหล่นเริ่มสิเบิดแล้วได้นี่บ่าวตาย
เออเนาะหมากมันบ่อยากแม่นปานใด่
แม น หมากหมากมันลอยเขาลอยเขา อืม เออ ฮะ อืมเก็บเก็บเก็บ มันงัวมากินก่อนเจ้าหรอบ่ พองัวมันก็มากได้ เพิ่นสิเมื่อแล้วเฮาก็เลยให้เพิ่นมาเก็บเอาก่อน
อะไรได้
เออเออ
เก็บต่อยอะไรลายเด้อตายเอ้ยเมื่อมื้อนี้บ่สบายดีเด้อพี่น้องแม่ยายจืดไปตากล้องเด้อ สบายมีดีปีใหม่จ้า
โอ้โห อันนางเอกต้องสนี่พี่น้องสบายดีปีใหม่จ้า
สบายดี เจ้าปีใหม่
เอาเลยเก็บเลยบ่ตาย สนี่สิต่อย้
โอ ยให้มีไสเจ้าแลโศกไปหน้าจ้าเลิน
โอ้
ปีใหม่มาฮอดแล้วพากันอยู่ดอกเป็นสุข
บ่ตายมาต่อย มัน
และความใดเป็นทุกข์บ่ให้มีดอกมาไก่ โอ้แม่ยายจืดล่ำแต่เช้าลายกับเสียงบ่ดีได้อพี่น้อง
มันเป็นอะไรยาย
เสียงบ่ทันดีมันคอยังติดกันอยู่
อืมคอยังติดกันอยู่เอาคอมันก็ต้องติดกันหรอวะ
คอยังติดกันอยู่กับลิ้นจะมันยากแท้วะ เบิ้งเสียออกตะกันเบิ้ง <coughs> โอ้ย โอ้ยบุญเอ้ยจังว่าบุญอีนางดอกมันน้อย บ่หวังคอยสิได้ดอกคือเพิ่น โอ้ยบุญพระลามลูกไปใหญ่เจินบ่มีแล้ว คู่บ่มี เอ้ยละนาง โอ้ยเหลียวเบิ่งกางเกงเพิ่นกาสีสมพูพี่น้องเอ้ย เบิ่งเพิ่นย่างโดกถูไปถูมา คู่บ่มีดอกคือบ้าน สงสารเดชนี่น้อยโอ้ยไปทางใดคนคอยบ่มีได้ดอกคือเพิ่น โอ้ยบ่ได้คือกระยาดอกพี่น้อง บ่มีคู่บ่มีคิงมันดีแล้วแล้วจะบ่ยากแต่งผ้าแรงจะบ่ยากแต่งผ้าง่าย อยากไปไสกาไป ตามสบายใจโลด ตามสบายใจไปคำมามืดก็บ่มีพอได้คล้องดอกพี่น้องมีแต่แม่ยายจื้นนี่ล่ะ
นี่จะไปใหญ่จื้นกับ กับพระเอกชอบมะ
อืมพอยายจ้อยไปทางใดแต่เช้ามานี่เนาะ
เอาเมื่อหน้าแล้วจ้า
เบิ่งคักแล้วบ่ว่าไปเมื่อหน้าน่ะ
หักแล้ว โอ้บ่ตายตัวนี้นะเป็นตากินกว่า
ต้นเดียวมันก็แยกยากกันได้บ่เดียวนี้
แง่แง่
เดี๋ยวว่างานนั่นเป็นตะกินงานนี่บ่เป็นตะกินมันก็สร้างเหตุแท้
อืม แต่บ่ตายสิเก็บเลย
นั่งนาดภาษาเดียวนี้
เลยนะ
อย่าว่าได้นอนบ่ทันตื่น ป้าโถพี่น้องเอ้ยนกกระย่างขาวอยู่อัน เหงาใหม่ปุ๊ เบิ่งเบิ่งเบิ่งสิพาไปเบิ่งนกกระย่างขาวพี่น้อง นกกระย่างขาวเพิ่นปะลงมายังแต่เช้าแท้
โอ้ยเผ็ดหน่อย เก็บใส่บ่อใต้กัน
เก็บมาไว้แน่สนี่เก็บมาไว้แน่
จ้า
พักกระถางก็เอาลงมามันเบิดนะกลางเว้นมาแล้วหล่นกองอยู่
แม่น มันลมเด้ ให้บ่ตาย
ว่าจังได้พักหยานะซะนี่
ฮะ
ว่าจังได้พักหยานะ
เขาอยากจะเก็บมือนี่แล้ว
เก็บมือนี่บ่
เดี๋ยวไว้ข้างหน่อย เก็บมือนี่แล้ว เขาอยากจะ
เก็บกับผ้าปะหาเก็บแล้วเฮ้ย
เล็กหน่อยก่อน เก็บบักท่านให้บ่ตายกัน
ว่าตายก็จะเมื่อตอนเช้านี่บ่
สวยๆจังหน่อย
อืม
สวยๆจังหน่อยแล้วอย่างสีเมื่อ
อืม
เก็บนี่บ่แม่นเก็บไปใช้ดอกอันนี้ฮะทีนี้จักอยู่ดอก จักอยู่ดอกเก็บให้ไรเนี่ย
น่านว่าตายหัวใจอีแน่ เก็บไปให้น้องสันติ
<laughs>
น้องสันติน้องบิว
เก็บไปให้ผู้บ่าวบ่ซะนี่ เก็บไปฝากผู้บ่าวบ่
ว่ายังออกมาหันเหตุงาน
เฮ้อ
ออกมาหันเหตุงาน
เออบ่มาเห็นงานบ่เอาก็อย่าเนาะบ่ห้องผู้บ่าวก็จัง
ไม่แต่สิหายฮะเลย
เออ
แต่ฉันนี่สิหาย
เหมือนเพิ่นบ่ทันได้มาบ่
นี่จะสนิทหายโลดมาก นอนอ
หายแต่จะเป็นตาหัวนอกแข่งหยังข้างหยังอยู่แล้ว
หายแล้วก็สิยิ้มและไอ้เรื่อง
ว้า ต้องรักแค่มาปลุก
หายแล้วก็เสือเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวให้บ่าวตายไปบอกข่าวสินี่ฮะ เนาะบ่าวตายเนาะ อย่าไปส่งข่าวเด้อบ่าวตาย
เพื่อนก็อยากมาอยู่แล้วหมู่กันท่านนั่นแล้ว
บ้านป่าหายแล้ว
มัน ทีมงานก็ยังบ่แล้วถั่วกันเบิดทุกคนน่ะนี่ เลย
อ่าพี่น้องเอ้ยมาบ้านนี้กะ
รอ ก่อน
สิได้ขอลาคลิปแล้วพี่น้องเอ้ยคลิปแม่ยายจื้นนี่
แม่มาเอามามาเอามาเบิ่งหมาอันก่อน
คลิปแม่ยายจื้นเด้อตัวนี้นะ ส่องแม่ยายจื้นเด้อจ้า สิหลักเอาโลดมื้อนี้บ่ได้สอ
เอามาหลักเอาอันขีพระ
อืม ป้าโทพี่น้องเอ้ย
หลักเอาซ่องเราเลย
มากระทัน
โอ้ ไม่ตาย
ท่านร้ายเด้อพี่น้องเอ้ยเข่งกระตาเลย
ป้าโท
อุ้ยผู้ชะนีฉันแน่
เต้นละละพี่น้อง
เบิ่งอย่าคืออย่าคือกบถึงเพชร
คลิปนี้ก็ขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าในเด้อ พบกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย
ไปแล้วจ้าไปแล้ว
สวัสดีพี่น้อง
สบายดีปีใหม่จ้าไปแล้วไปแล้ว